สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อทบ วัดพระพุทธบาทชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือเทพเจ้าแห่งความเมตตา จะเป็นเหรียญไข่นะครับ หลวงพ่อทบนั่งเต็มองค์ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบ เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีพลังจิตแก่กล้าอีกหนึ่งองค์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อท่าน บวชเณรตั้งแต่อายุสิบหก ได้พำนักอยู่กับพระอาจารย์ศรี เจ้าอาวาสวัดช้างเผือก เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้อุปสมบท จากนั้นท่านได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน เวทมนต์คาถา จนแก่กล้า จึงได้ออกธุดงค์ ไปร่ำเรียน วิชากับเกจิอาจารย์หลายๆองค์ เช่นพระอาจารย์ปาน วัดศิลาโมง จนเชี่ยวชาญ จากนั้นท่านก็ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อแสวงหาเกจิอาจารย์ ศึกษาเวทมนต์คาถา ท่านเคยผจญกับโขงช้างป่าหลายครั้ง ผจญทั้งเสือ และสัตว์ป่านานาชนิด รวมทั้งผีป่าผีโป่งด้วย หลวงพ่อทบ ท่านอาศัยความเมตตาเป็นที่ตั้ง จนรอดจากอันตรายมาได้ทุกครั้ง จนท่านได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง จึงได้ชักชวนกันออกเดินธุดงค์ เข้าไปยังฝั่งประเทศพม่า และได้แลกเปลี่ยนวิชาคมซึ่งกันและกัน จนเป็นที่พอใจ จึงแยกย้ายไปคนละทิศ โดยหลวงพ่อทบ ธุดงค์ต่อเข้าไปในยังประเทศลาว จนท่านได้คุ้นเคยกับพระเณรที่นครเวียงจันทน์ โดยหลวงพ่อท่านได้ไปช่วยก่อสร้างวัด และสิ่งต่างๆไว้หลายแห่ง จากนั้นหลวงพ่อท่านจึงธุดงค์ลัดเลาะมาทางตะเข็บชายแดน ติดประเทศเขมร จนต้องมาพบกับพวกเขมรต่ำ เจ้าแห่งอวิชชาคุณไสยมนต์ดำ และยาสั่ง ท่านจึงถูกลองวิชาจากพวกนี้ แต่ท่านก็สามารถเอาชนะเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ได้ จนชาวเขมรต่างศรัทธาท่านมาก โดยจะนิมนต์ให้ท่านอยู่ในเขตแดนเขมรตลอดไป แต่หลวงพ่อท่านก็ได้ปฏิเสธ และได้เดินทางกลับประเทศไทย นับว่าท่านธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า จากไทย ลาว เขมร พม่า ระยะทางเป็นพันกิโลเมตร จากนั้นท่านก็กลับมาที่เพชรบูรณ์ มาบูรณะวัดศิลาโมง สร้างจนสำเร็จ ซึ่งขณะนั้น ท่านได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท สุดยอดเกจิอาจารย์ของจังหวัดชัยนาทสมัยนั้น ว่าหลวงปู่สุข ได้สำเร็จวิชาแปดประการ ซึ่งเป็นวิชาที่สุดยอด ท่านจึงออกธุดงค์ไปจังหวัดชัยนาท เพื่อกราบนมัสการหลวงปู่สุข เพื่อขอเรียนวิชา และท่านได้พบกับเกจิอาจารย์อีกสองท่าน ที่เดินทางมาศึกษาวิชาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า คือหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน และหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง ที่เดินทางมาศึกษาวิชากับหลวงปู่สุข ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเช่นกัน เมื่อศึกษาสำเร็จ ท่านก็เดินทางกลับเพชรบูรณ์ มาศึกษาวิชากับหลวงพ่อเง่า วัดบ้านติ้ว เจ้าคณะอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบ ท่านสร้างอุโบสถไว้ถึงสิบหกหลัง ถือเป็นอีกหนึ่งเกจิ ที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และคนไทยทั้งประเทศ เคารพนับถือ วัตถุมงคลท่านทำไว้หลายชนิดด้วยกัน ที่โด่งดังมากคือตะกรุด ต่างมีประสบการณ์มากมาย กับลูกศิษย์ลูกหา รวมถึงพระเครื่องของท่าน ก็มีหลายรุ่นที่เป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบัน วันนี้ก็พามาชม เหรียญหลวงพ่อทบ วัดพระพุทธบาทชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ